รู้หรือไม่เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรกินไฟที่สุดในบ้านให้เวลาคิด10วิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคอมเมนต์มาบอกข้างล่างกันหน่อยนะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการดูเครื่องใช้ไฟฟ้าว่าแต่ละชิ้นเนี่ยใช้ไฟเท่าไหร่
ซึ่งเราต้องดูค่าวัตต์ที่ติดอยู่ที่คู่มือ หรือป้ายที่ติดอยู่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนั้นๆนั่นเองค่ะ
มาทำความเข้าใจกันง่ายๆค่ะ พลังงานไฟฟ้า 1,000 วัตต์จะเท่ากับ 1 หน่วยยูนิตที่ใช้คำนวณค่าไฟฟ้า เรามาดูกันค่ะทุกคนว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดกินไฟเท่าไหร่กันบ้างใน 1 เดือนเลยมาเริ่มเลยทุกคน เครื่องซักผ้าอย่างแรกเลยกินไฟ 70 ถึง 850 บาท มาที่ตู้เย็นกันนะคะ กินไฟอยู่ที่ 180 ถึง 660 บาท พัดลมบ้างพัดลมกินไฟอยู่ที่ 60 ถึง 100 บาท และเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ กินไฟอยู่ที่ 350 ถึง 630 บาท และสุดท้ายเลยทุกคนก็คือแอร์นั่นเองนะคะ กินไฟอยู่ที่ 1,360 ถึง 3,700 บาท โอ้โห แอร์แพงสุดเลยนะ เอาดีๆ จะเห็นว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แพงที่สุดนะคะนั่นก็คือแอร์นั่นเองนะ หากทุกคนเป็นคนที่ใช้แอร์ในช่วงตอนกลางวันเป็นหลักแบบกัดอย่างนี้นะคะ นอกจากจะเลือกแอร์ที่ประหยัดไฟด้วยฉลากเบอร์ 5 แล้วกัดขอแนะนำเลยแอร์ Gen 3 นะคะ แอร์พลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วนะทุกคน จาก KUKUAIR dcsolar Air นั่นเอง บอกเลยว่าฟังก์ชันตอบโจทย์เพียบ และยังตอบโจทย์ค่าไฟแพงด้วยนะทุกคน และจะบอกว่าเขามี DC มอเตอร์แม่เหล็กทั้งระบบเลยนะ ตัวนี้แหละที่ช่วยประหยัดค่าไฟ และรองรับกระแสไฟฟ้าได้ถึง 2 ระบบเลยนะทุกคน ทั้ง AC ที่เป็นไฟบ้าน และ DC ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ หรือว่าจะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน หรือจะใช้ร่วมกับไฟบ้านก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งจะใช้ไฟบ้านอย่างเดียวเมื่อไม่มีแสงแดดในตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกัน โอ้โห ทุกคนแบบว่าฟังก์ชันจัดเต็มมาก แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน ถึงไม่มีแสงแดดก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป และถ้าต้องใช้ไฟบ้านนะ KUKUAIR dcsolar Air เขาการันตีด้วยฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เลยนะ บอกเลยว่าไม่แพ้แอร์ตัวท็อปๆแน่นอนเลยนะทุกคน ที่สำคัญนะคะเป็น Internet of Things สามารถควบคุมผ่านระบบสมาร์ทโฟนได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตเลย ไม่เพียงแค่เปิดปิดหรือว่าเพิ่มลดอุณหภูมิเท่านั้น แต่ยังสามารถเขียนโปรแกรม coding ได้ด้วยเฮ้ยโปรแกรม coding คืออะไร คือตัวที่เราสามารถสั่งการได้ตามใจตัวเองได้อีกด้วยทุกคน โอ้โห แอร์แบบฉลาดนะเดี๋ยวนี้ฉลาดกว่าอีก อยากแนะนำเลยนะคะทุกคน KUKUAIR dcsolar Air airgen 3 บอกเลยว่าประหยัดไฟแบบสุดๆ ไม่เชื่อต้องไปลอง ไป